โอ้ขนาดรถเรายังรถยี่ห้อม้าลายเลยนะซีบ้านะของเขาแบบว่าขลังจริงนะฮะม้าลายนะฮะคนสร้างเขาต้องชอบแบบม้าลายแน่ๆเลยแหละดูทรงแล้วแหละทุกอย่างเป็นม้าลายไปหมดเลยนะฮะแม้แต่เพลงก็ยังเป็นเพลงม้าลายนะม้าลายม้าลายม้าลายดื่มดำดื่มละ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 ลายนะ เฮ้ย เปิดไฟไม่ได้เปิดไฟในรถไม่ได้อันนี้คือผิดปกติป่ะอันนี้มะเนี่ยมันเล่นมันเล่นนี้อันนี้แน่ๆเลยเนี่ยในรถเปิดไฟไม่ได้ เออเนี่ยไม่มีให้เปิดปกติมันต้องเปิดได้นะ ต้องเช็คไฟนะเช็คไฟหน้าด้วยนะว่ามาเปิดติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะปิดได้หรือเปล่านะฮะ โอ้มันเอาทุกช็อตเลยว่ะโหแม่งยังกับไปสอบใบขับขี่อ่ะต้องเช็คแบบพวงมาลัยเช็คเบรกเช็คคันเร่งอะไรเงี้ยก่อนก่อนจะขับรถอ่ะ เออเช็คเบรกใช้ได้หรือเปล่าก็ที่ปัดน้ำฝนใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยมาไปแล้วควันควันลอยมาเยอะกว่าเดิมเปล่าไม่ใช่ไหมไม่ไม่นับใช่ปะ เสียงนี่น่าจะไม่มีผิด เฮ้ยอะไรอ่ะ
Wait a minute. Who are you?
อะไรอ่ะ ไอ้เชี่ยรถแม่งตำตูดพี่ไอ้แม่งเอ้ย โอ้โห เอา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  เอากูต้องทำยังไงกูต้องทำยังไงมึงเนี่ยเอา เฮ้ย